หลายคนอาจจะเจอคำถามว่า fingo มันเป็นแชร์ลูกโซ่หรือเปล่านะ ถ้าเกิดคุณเจอคำถามอย่างนี้บ่อยๆเลยครับเหมือนผมนะครับให้คุณส่งคลิปนี้ไปได้เลยนะครับ นะหรือไม่อย่างนั้นคุณก็ฟังจากคลิปนี้แล้วก็เอาไปพูดได้เลยนะครับ ผมสรุปอย่างนี้นะครับ fingo นะครับเป็นเว็บอีคอมเมิร์ซออนไลน์นะครับซึ่งคุณสามารถที่จะขายสินค้าได้แบบ dropship ก็คือไม่ต้องสต็อกสินค้าไม่ต้องจัดส่งเองนะครับ ทำงานได้จากทุกที่ทั่วโลก แล้ว fingo เองเนี่ยนะครับ เขาก็มีรูปแบบการทำงานทำธุรกิจที่ชัดเจนถ้าเกิดคุณ ไม่ต้องการที่จะมาเข้าร่วมธุรกิจกับ fingo แต่คุณต้องการที่จะซื้อสินค้าอย่างเดียวแล้วได้ส่วนลดในราคาที่ถูกคุณก็แค่สมัคร ปกติเหมือนที่คุณสมัครกับพวก Lazada เหมือน Shopee เหมือนอะไรต่างๆที่คุณไปสั่งซื้อ แล้วคุณเข้าซื้อสินค้าตามปกติ คุณก็ได้แค่นั้น แต่ถ้าเกิดคุณต้องการที่จะสร้างธุรกิจกับ fingo ก็คือคุณต้องซื้อสินค้าตามกติกาที่ fingo ระบุไว้ก็คือ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อหนึ่งชิ้น คุณซื้อสินค้าหนึ่งชิ้นซื้อครั้งเดียวคุณสามารถที่จะทำธุรกิจกับ fingo ได้เลยตลอดไปตลอดชีพ ทีนี้คำถามคือ fingo เนี่ย ขายสินค้าในราคาสมาชิกแค่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทซึ่งไม่มีรายเดือนหรือไม่มีการอัปเกรดไม่มีแพ็กเกจไม่มีอะไรเลย หนึ่งคน จ่ายแค่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น แล้วก็อย่างที่บอกคือไม่ต้องรักษายอดดังนั้นเนี่ยคุณคิดว่า fingo เขาจะเอาเงินจากไหนเนี่ยมาหมุนจ่าย ว่าแชร์ลูกโซ่ยังไงมันก็คือการระดมทุน มันต้องซื้อแพ็กเกจได้เยอะซื้อต่อเนื่องซื้อขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆเพื่อเอาเงินมาต่อเงิน เอาเงินมาหมุนเงินแล้วก็ไม่มีวี่แววไม่มีโรดแมพอะไรชัดเจนในการที่มาทำรายได้ ซึ่งมันแตกต่างอะไรกับ fingo คุณไม่ควรที่จะเอา แชร์ลูกโซ่อะไรที่คุณเข้าใจมารวมเหมารวมว่า fingo มันจะแบบแบบนั้นแบบที่คุณคิด นะครับ fingo คุณจำไว้นะ จ่ายครั้งเดียว หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแล้วสมาชิกก็ไม่ต้องรักษายอดอะไรดังนั้นเนี่ย fingo เขาก็ไม่ได้ จะเอาเงินที่เขาได้แค่ หนึ่งคนครั้งเดียวเอามาหมุนจ่ายว่าคุณมันคงเป็นไปไม่ได้ นะครับมันคงเป็นไม่ได้เลย นะฮะในหนึ่งเดือนนะคนสมัคร แค่ครั้งเดียวนั่นเอง แล้วก็ออกไปขายของออกไปสร้างรายได้ เห็นไหมครับ คุณคิดดูแล้วมันรูปแบบตลอดชีพด้วย เงินค่าสมัครแค่น้อยนิดเนี่ยเขาจะเอาเงินมาหมุนจากไหน ถูกต้องไหมครับดังนั้นเนี่ยมันเป็นงบการตลาด ในการทำการตลาดในส่วนของอีคอมเมิร์ซอยู่แล้ว ธุรกิจอีคอมเมิร์ซเป็นธุรกิจที่น่าสนใจมากในยุคนี้แล้วมันมีมาตั้งแต่หลายๆปีแล้ว ธุรกิจอีคอมเมิร์ซรูปส่วนใหญ่เริ่มต้นมาจากจีนนะครับมีประเทศจีนนะครับเป็นจุดเริ่มต้นเป็นจุดศูนย์กลางในการทำอีคอมเมิร์ซรูปแบบนี้ลักษณะนี้ขึ้นมานะครับเจ้าอื่นก็ไปเลียนแบบมาจากจีนทั้งนั้นมา copy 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 ขึ้นมามาเป็นแผนธุรกิจของตัวเอง ดังนั้นคุณควรจะเข้าใจไว้ว่า fingo มันเป็นธุรกิจอีคอมเมิร์ซมันเป็นรูปแบบของโซเชียลอีคอมเมิร์ซคือการสร้างฐาน ผู้บริโภคสังคมผู้บริโภคการซื้อสินค้าต่างๆนานา ไม่ว่าจะซื้อสินค้าผ่านชิ้นไหนก็ตามก็แล้วแต่ คุณรับรายได้ตรงนั้นไปด้วยเพราะว่าคุณเป็นสมาชิกพิเศษของ fingo ก็เหมือนกับคุณเป็นผู้จัดการร้านเองคุณมีร้านของตัวเองแล้ว ถ้าเกิดคุณไม่อยากที่จะมีร้านของตัวเองคุณจะซื้อสินค้า ทั่วไปเหมือนคนอื่นก็ซื้อได้ไม่เดือดร้อนอะไร นะครับดังนั้นเมื่อคุณ มีความไม่รู้ นะครับอย่าปล่อยให้ความไม่รู้ของคุณมาทำร้ายตัวเอง นะครับ คุณควรที่จะรู้และศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อให้คุณได้รู้ อันนี้คือ สิ่งที่คุณจะต้องคิดและทำเพราะทุกคนมีสมาร์ทโฟนเป็นของตัวเอง คุณเสียค่าเน็ตอยู่แล้ว มันคงไม่เสียเวลามากไปกว่านี้ถ้าเกิดคุณจะเปิด Google หรือเปิด YouTube ดูและ search หาคำว่า fingo มันคืออะไร มันเป็นธุรกิจในรูปแบบแพลตฟอร์มแบบไหนคุณควรที่จะศึกษาความรู้เพื่อให้คุณเนี่ยมีสติปัญญาในการคิดไตร่ตรองแล้วก็นำพาตัวเองไปสู่เส้นทางที่คุณคิดว่ามันน่าจะประสบความสำเร็จ จำไว้ว่าการทำธุรกิจไม่ใช่ องค์กรแสวงอองค์กรไม่แสวงหาผลกำไร เราทำธุรกิจเราไม่ได้ทำเพื่อการกุศลเราทำธุรกิจเพื่อที่จะมีเงินเข้ามาหมุนเวียนในครอบครัวหมุนเวียนในการทำธุรกิจต่อยอดธุรกิจ นะครับ และ fingo ก็เป็นหนึ่งในนั้น fingo เป็นธุรกิจที่ทุกคนเนี่ยเข้ามาทำได้เพราะทุกคนต้องการมีธุรกิจของตัวเองทุกคนต้องการเงินหมุนเวียน ทุกคนไม่ต้องการ ทำองค์กรการกุศลนะครับฝากไว้ หลายคนอาจจะเจอคำถามว่า fingo มันเป็นแชร์ลูกโซ่หรือเปล่านะ